ซึ่งรางวัลก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
พวกเราออกเลยจ้ะ
พวกเราอีกแล้วนะคะเป็นหลายอย่างจังเลย ใครที่ได้บิงโกนะคะ ก็ได้รับฟรีเลยพวกเราสองคนนะคะมอบให้ยัดเยียดให้เลย
เออ
ไม่จริงมีของรางวัล
ของรางวัลจริงๆอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่บิงโกไงคุณซินดี้เพราะวันนี้เนาะเราก็ยังมีบอร์ดเกมถั่วต้มสักนิดหนึ่งครับ
เออ เออ
ก็คือถั่วต้มเนี่ยเราสั่งมา 12 กิโล ตอนแรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้ครับ ก็เพราะว่าเนื้อมันแน่นมากเลยฮะ มันก็เลยแบบเออปริมาตรไม่เยอะอะไรเงี้ยครับเขาเขาบอกว่ามาจากรถไฟเลย รถไฟส่งมาเลยเขามีตั๋วรถไฟมาให้ด้วยครับ ตอนตอนเอามาส่ง แต่ไม่รู้ว่าส่งจากไหน
ต้องพูดเลยว่าเป็นถั่วต้ม import จริงๆ เพราะว่าเดินทางกันมาจากรถไฟกันเลยทีเดียวกว่าจะมาถึงรั้วจุฬาของเราแห่งนี้เออ
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะคะ หัวลำโพงอยู่แค่นี้เองนะคะอ่ะแล้วทางโน้นนะคะก็ยังมีบิงโกคุณเจอา
อ่ามีบิงโกใดๆด้วย
วายเสียงไม่ถึง ได้โอเค มีบิงโกเกมตรงนี้มาเริ่มเล่นกันได้นะคะแจกคงแจกของกรุบกริบอ่ะ
ก็ ไม่ใช่มีแค่บิงโกคุณซินดี้ เรายังมีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ อย่างบอร์ดให้กำลังเออบอร์ดให้กำลังใจ ก็สามารถเขียนข้อความให้กำลังใจหรือข้อมูลอะไรก็ได้เนี่ย มาใส่ไว้ในจดหมายที่บอร์ดให้กำลังใจเป็นการแลกจดหมายกันเออ
อ่า ใช่แล้วแล้วก็
แบบนี้ คงจะไม่ไหวเธอตามไม่ได้ ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลองหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกันไม่ได้
ขอบคุณครับอ่าขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ อันนี้อ่ะต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ ยังเข้ามาไม่ได้นะครับเอาเดี๋ยวต้องขอผู้จัดงานต่ออีกสักสิบเพลงนะพี่ อ่าได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมนั่งต่อยาวๆเลยได้นะครับ เพลงละห้าร้อยนะฮะอ่ะต่อไปเพลงสุดท้ายแล้ว
แล้วรู้สึกแบบหิวอะไรยังไงก็อย่าลืมทางด้านหลังของเรานะครับมีขนม
เดี๋ยวมาสั่งนะคะ อา
ไว้ให้ เอ่ อ
ใช่ซึ่งขนมนะคะ อาหารที่แจกเนี่ยก็ไม่ได้ไกลที่ไหนเลย ก็คือพวกเรานั่นเองเพราะว่า
ใช่ ก็คือมีซินดี้กับเจอาเลือกได้เลยว่าอยากกินอะไร เออไม่
ใช่เพราะว่าอร่อยนะคะเอออ่ะตรงนี้ตรงนี้
เออ ใช่แล้ว
ตรงนี้อันนี้ไม่ได้แจกคุณเจอาค่ะ
ไม่ได้แจกแต่ว่าจะทำให้งานของเรามีสีสันมากขึ้นเออสำหรับท่านใดที่กำลังอินกับงานทีมงานวัดในวันนี้นะครับเรารู้สึกว่าอยากมีอะไรกรุบกริบกรุบกริบมาเพิ่มสีสันงานวันนี้
อืม
สามารถยังไงซินดี้
อืมมาซื้อค่ะไฟเย็นกับแท่งเรืองแสงเอ ฟลูออเรสเซนต์นะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว มีหลากหลายสีสันด้วยกันเพื่อเพิ่มบรรยากาศความแบบว่า ยังไงอะอุ๊ยวันนี้ได้มาดูหนังกลางแปลงอะโอ้
โอ้ยมัน คิมิโนโตะเอ
มีการ
อ วันนี้คุ้มที่แล้วเออ
อาจจะต้อง อืมอาจจะต้องรอแสงหมดนิดนึง แล้วก็มาเล่นไฟเย็นมาเล่นแท่งเรืองแสงกันนะคะ
ครับ
ขายราคาเพียงสิบห้า
บาทต่อถุง
ไฟเย็นสิบห้าสิบห้าบาท แต่ว่าแท่งเรืองแสงสามแท่งยี่ส
สามแท่งยี่สิ
ิ
บเออ
บ ถูกมากคุณแม่ เออ มาอุดหนุนกันได้นะคะ สโมรัฐศาสตร์ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ไปต่อที่บูธถัดไปค่ะ อันนี้แจกฟรี
แจกฟรี
เออ เป็นไอติม
มีให้ครบเลยคุณซินดี้ไม่ว่าจะเป็นไอติมไผ่ทอง
เออ
ขนมกรุบกรับจะเป็นปูไทย ไดโนเสาร์ตูมตามและโปเต้นะครับ
ใช่ เมื่อกี้แอบกินไผ่ทองไปแล้ว
เออยืนยันการันตีว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงนะคะ เมื่อกี้แอบถาม เออคุณพี่คนตักไอติมว่าแบบ เอ้ย เขาชื่ออะไรคะ พี่อ่องนะคะว่า
เออ เราแอบถามคุณพี่อ๋อง
ถามพี่อ่องว่า เอ้ย พี่อ่องต้องยืนยืนตักตลอดเลยเหรอทั้งงานเลยเหรอ พี่อ่องตอบกลับมาว่า ลองนั่งตักแล้วตักไม่ได้นะ
เออ
ก็เลยต้องยืนตักนะคะ ก็มาหาพี่อ่องได้นะคะ ยืนตักไอติมอยู่ตรงซุ้มไผ่ทองนั่นเอง
แต่ขอย้ำกันนิดนึงนะครับ ท่านใดนำไอติมไผ่ทองไปกรุณาเก็บแก้วด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เออ
ใช่ ใช
Let the earth breathe กันนิดนึงเออ
่ ค่ะไม่ใช่แค่ไผ่ทองนะคะ แก้วน้ำที่เนี่ยน้ำอัดลมนมเนยใดๆเนี่ย เราก็จะขอความร่วมมือนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ย เก็บแก้วไว้ด้วยแล้วก็นำมาเติมได้ตลอดงานเลยค่ะอ่า
มีด้วยกันทั้งน้ำเปล่าแล้วก็น้ำอัดลมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่สไปซ์หรือว่าแฟนตาน้ำส้มครับ
แต่ตอนนี้เราแล้วค่ะ
อ่า.